ถึงแม้อากาศหลังเที่ยงคืนบนยอดเขาค่อนข้างจะมืด แต่ทว่านายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ ก็สามารถมองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มที่เดินนำหน้าหมูป่าผีสิงอย่างถนัดชัดเจน มีคนมากับไอ้หมูเหี้ยนั้นด้วย หรือเห็นหรือเปล่า เมื่อเห็นผู้กองทมิฬไม่ตอบ ผู้กองยุทธจึงละละมาลักถามขึ้นมาอีกอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ อย่าส่งเสียงดังนักสิโว้ยประเดี๋ยวมันได้ยินก็จบเห่กันเท่านั้น ผู้กองทมิฬร้องปรามนายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ด้วยท่าทางฉุนๆสายตาจ้องมองดูภาพเคลื่อนไหวซึ่งมองเห็นทึมๆอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เบื้องหน้าอย่างชนิดไม่กระพริบ กลิ่นสาบสางโชยมาตามลมจนทั้งสองคนซึ่งโดนมัดติดกับต้นเสาแทบสำลัก และยิ่งไอ้หมูป่าผีสิงนั่นเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาเท่าใด กลิ่นตัวของมันก็ดูเหมือนจะรุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมจนสองสหายต้องเบือนหน้าหนีด้วยท่าทางผะอืดผะอม แต่เหมือนกับปาฏิหาริย์ พอผู้กองทมิฬซึ่งหันหน้ากลับมาดูไอ้หมูป่าผีสิงนั่นอีกครั้ง ก็ปรากฏว่าไม่มีร่างเจ้าสมิงเขาอยู่ในบริเวณดังกล่าวอีกเลย และแม้กระทั่งกลิ่นสาบสางอันรุนแรงนั่นก็จางหายไปเป็นปลิดทิ้ง เล่นเอาหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลต้องขยี้ตามองด้วยความอัศจรรย์ใจ เฮ้ย มันหายไปแล้ว ผู้กองทมิฬกระซิบบอก และเมื่อนายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์หันกลับมา เขาก็ต้องสอดสายตามองไปรอบๆเหมือนกับจะค้นหาเจ้าสมิงเขาที่ปาฏิหาริย์หายตัวไปอยู่ในที มันหายไปได้ยังไง คนที่มากับมันก็หายไปด้วยผี สงสัยจะเป็นผีมาหลอกเราก็ไม่รู้ ผู้กองยุทธพึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นๆอากัปกิริยาเท่าที่แสดงออกมีความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนสังเกตเห็นได้ชัด ไอ้ห่าก็โดนมัดอยู่ด้วยกันใครจะไปตรัสรู้ได้วะ ผู้กองทมิฬตวาดขึ้นมาอย่างอารมณ์เสีย ท่าทางที่แสดงออกมีความหวาดผวาต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอๆกับนายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ไม่มีผิด คนที่เดินนำหน้ามันมารูปร่างเหมือนกับไอ้หลอ หรือมองเห็นหรือเปล่า เมื่อต่างคนต่างนิ่งเงียบกันไปชั่วอึดใจใหญ่ๆ ผู้กองยุทธก็ตะกุกตะกักพูดขึ้นมาอีกด้วยน้ำเสียงสั่นๆผู้กองทมิฬซึ่งมองเห็นความมหัศจรรย์ดังกล่าวด้วยสายตาตัวเองโดยตลอดตั้งแต่แรก และจำได้อย่างถนัดหูถนัดตาว่า คนที่เดินนำหน้าหมูป่าผีสิงก็คือไอ้หลอลูกน้องเขาเองที่โดนไอ้สมิงเขาขวิดตาย แล้วกลายร่างเป็นหมูป่าไปอย่างปาฏิหาริย์ในป่าช้าของหมู่บ้านทุ่งหมาหอนนั่นเอง แต่ทำไมไอ้หลอกลับกลายร่างเป็นคนแล้วเดินมากับไอ้สมิงเขาถึงบนยอดเขานี้ได้ หัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลตั้งคำถามกับตัวเอง สมองมึนตึงไปหมด และไอ้เรื่องที่จะคิดว่าสายตาตัวเองฝาดไป ก็ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้อย่างเด็ดขาด เพราะผู้กองยุทธก็ยืนยันอยู่แล้วว่า ตัวเขาเองก็มองเห็นไอ้หลอเดินนำหน้าหมูป่าผีสิงนั่นเหมือนกัน เสียงหมาหอนดังแว่วๆอยู่ที่ตีนเขา เล่นเอานายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ถึงกับหันหน้าล็อกแลก อากัปกิริยาเท่าที่แสดงออกบังเกิดความกระสับกระส่ายอย่างสังเกตเห็นได้ชัด และยิ่งเสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆดังโหยหวนไปทั่วขุนเขา ทั้งผู้กองยุทธและผู้กองทมิฬก็ดูเหมือนจะมีท่าทางกระสับกระส่ายขึ้นกว่าเดิม เสียงพูดเสียงคุยเงียบลงไปเป็นปลิดทิ้ง จากค่อนคืนจนกระทั่งแสงตะวันจับขอบฟ้า เจ้าเสียงหมาหอนอันโหยหวนจึงค่อยซาลง แล้วหายเป็นปลิดทิ้งเมื่อรัศมีแรกของดวงอาทิตย์ฉายแสงจนกระทั่งมองเห็นภูมิเทศบนยอดเขาอย่างถนัดชัดเจน หลังไอ้ขุนโจรโม่งแดงอยู่ในถ้ำนั่นเอง เมื่อมองเห็นถ้ำหินตะงานอยู่เบื้องหน้า ผู้กองยุทธก็พูดพลางบุ้ยใบ้ให้ผู้กองทมิฬดู เล่นเอาหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลซึ่งจ้องเขม็งอยู่ก่อนแล้วพูดสวนขึ้นมาทันควัน อัวเห็นแล้ว กองไฟเพิ่งจะดับใหม่ๆสงสัยพวกมันลงจากเขาไปก่อนสว่างนี่เอง สงสัยพวกมันจะลงไปสอดแนมในหมู่บ้านข้างล่างมั้ง ถ้าอัวจำไม่ผิด เมื่อคืนไอ้ขุนโจรม่วงแดงมันพูดว่าเสียงหมูป่าร้อง แสดงให้เห็นว่าจะต้องมีคนแปลกหน้าเข้ามาในหมู่บ้านทุ่งหมาหอน อัวคิดว่าพวกมันต้องลงไปสอดแนมในหมู่บ้านข้างล่างแน่ๆนายทหารคนสนิทท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ออกความเห็นขึ้นมา และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ผู้กองทมิฬก็กระซิบกระซาบถามออกมาเหมือนกับจะเกิดความเคลือบแคลงใจอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาอย่างกระทันหัน คนแปลกหน้า คนแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้านทุ่งหมาหอนก็เห็นจะมีแต่พวกมือปราบจากเมืองกาญจน์เท่านั้น ถ้าลางสังหรณ์จากไอ้หมูป่านั่นเป็นจริงก็แสดงให้เห็นว่าข้าหลวงอาจจะส่งมือปราบเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้ เหตุผลของผู้กองทมิฬก็ดูเหมือนจะสมเหตุสมผลอยู่ไม่น้อย เล่นเอาผู้กองยุทธต้องเอ่ยขึ้นมาด้วยสีหน้าแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมอย่างสังเกตเห็นได้ชัด มือปราบจากเมืองกาญจน์ ถ้าพวกมือปราบจากเมืองกาญจน์มาจริงๆสถานการณ์ของเราสองคนต้องดีขึ้นแน่ๆ หรือคงหมายความว่าพวกมือปราบจะขึ้นมาช่วยเราบนยอดเขานี่ใช่ไหม ผู้กองทมิฬย้อนถามออกไป และเมื่อเห็นนายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์นิ่งอึ้งเหมือนกับจะลังเลใจ หัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลก็พูดต่อไปอีกด้วยน้ำเสียงเรียบๆลังของไอ้ขุนโจรโม่งแดงลึกลับซับซ้อนแบบนี้ต่อให้โคตรมือปราบรุ่นไหนก็ไม่มีทางจะแกะรอยพวกมันขึ้นมาบนยอดเขานี้ได้ ในขณะที่พูดผู้กองทมิฬก็ขยับมือและข้อเท้าที่โดนมัดอยู่ไปมา เหมือนกับจะพยายามให้เชือกที่พันธนาการอยู่หลุด แต่ยิ่งดิ้นก็ดูเหมือนว่าเชือกดังกล่าวจะรัดตึงขึ้นกว่าเดิมจนระบมข้อมือไปหมด และยิ่งไปกว่านั้นความหิวโหยก็ประดังเข้ามาเกือบจะพร้อมๆกัน เล่นเอาสองสหายถึงกระตาลายลมสว่านปั่นป่วนไปหมดทั้งช่องท้อง แต่ก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้ วิธีเดียวที่ทำได้ในขณะนั้นก็คือรอเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตอย่างตามบุญตามกรรม ความหิวทับทวีเพิ่มขึ้นอย่างน่ากลัว จากดวงอาทิตย์ขึ้นจนกระทั่งโคจรมาตรงศีรษะ ซึ่งถ้าจะนับกันอย่างคร่าวๆก็ดูเหมือนจะ6 ชั่วโมงเต็มๆกลุ่มสมุนโจรจึงกลับขึ้นมาบนยอดเขาอีกครั้ง มันจับชาวบ้านมา2 คน ไอ้สัตว์มันลากแบบเดียวกันกับเราไม่มีผิด เมื่อเห็นชายฉกรรจ์2 คนโดนหมาลากขึ้นมาบนยอดเขา ผู้กองยุทธก็สบถออกมาด้วยความเครียดแค้น และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ผู้กองทมิฬซึ่งจ้องเขม็งดูร่างอันสลบสลายของชายฉกรรจ์ทั้ง2 คน ซึ่งขณะนี้ถูกลากมานอนคว่ำอยู่เบื้องหน้าต้นเสา ก็กระซิบพูดขึ้นมาเบาๆไม่ใช่ชาวบ้าน ดูเครื่องแต่งกาย พวกมือปราบจากเมืองกาญจริงๆและก็ดูเหมือนจะเป็นไปตามคำพูดของหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลไม่มีผิด ชายฉกรรจ์2 คนที่โดนหมาลากขึ้นมาบนยอดเขา แทนที่จะเป็นชาวบ้านธรรมดากลับอยู่ในชุดเครื่องแบบของหน่วยตำรวจกองตระเวนสวมกางเกงขี่ม้า ซึ่งขณะนี้ขมุกขมอมขาดเป็นทางเนื่องจากคลูดกับพื้นดินในขณะถูกลากขึ้นมาบนยอดเขานั้น ต่อจากนั้นสองสหายก็เย็บริมฝีปากนิ่งจ้องมองดูสมุนขุนโจรโม่งแดงซึ่งแต่ละคนต่างก็ฉายผ้าขาวม้าโพกศีรษะเพื่อพรางใบหน้าอันแท้จริงมิให้ใครจำหน้าได้ ช่วยกันแบกร่างของตำรวจกองตระเวนทั้งสองคนขึ้นมามัดติดเอาไว้ที่หลักเลียงรายอยู่ข้างๆนั้น พวกมึงคงจะหิวมากใช่ไหม ทนเอาหน่อยโว้ย ถ้าไม่ตายเสียก่อน พวกมึงต้องได้กินอาหารแน่ๆก่อนจะขี่ม้าเข้าไปในถ้ำ สมุนขุนโจรโม่งแดงคนหนึ่งก็พูดเยาะเย้ยออกมาด้วยถ้อยคำเป็นปริศนา แล้วต่อจากนั้นก็พากันขี่ม้าหายลับเข้าไปในถ้ำโดยไม่สนใจใยดีกับร่างอันสลบสลายของตำรวจกองตระเวนทั้งสองคนนั้นแต่อย่างใด ไอ้ขุนโจรโม่งแดงไม่ได้มาด้วย เมื่อมองไม่เห็นบุคคลสวมถุงคลุมหน้าสีแดงปรากฏอยู่ในกลุ่มสมุนโจร ผู้กองทมิฬก็พึมพำออกมา และพร้อมกับจ้องสายตามองตามกลุ่มโจรดังกล่าวไปด้วยความอาฆาตมาดหลาย พวกมันต้องทิ้งให้เราอดตายอยู่ที่หลักนี่แน่ๆ หรือได้ยินมันพูดหรือเปล่าถ้าพวกมึงไม่ตายเสียก่อนคงได้กินแน่ๆคำพูดที่เป็นปริศนาของสมุนโจรทำให้ผู้กองทมิฬฟังด้วยน้ำเสียงท้อแท้ ประสาทหูได้ยินเสียงผิดปกติบนท้องฟ้าก็พยายามแหงนหน้าขึ้นดู และพอเห็นฝูงนกยักษ์ที่บินล่อนลงมาอย่างถนัดหูถนัดตาก็อุทานออกมาด้วยความตกใจ อีแหลง ฝูงอีแหลงกำลังบินลงมากินพวกเรา จบตอนที่ 16 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ประสาท ไอ้ห่า เรายังไม่ตาย อีแหลงมันจะกินเราได้ยังไงวะ ผู้กองทมิฬสบถด่าออกมาอย่างฉุนๆ แต่ก็อดที่จะใจฟอไม่ได้ เมื่อเห็นฝูงอีแหลงไม่ต่ำกว่า10 ตัว บินวนเวียนอยู่เหนือต้นเสา เหมือนกับจะดูเชิง ชั่วอึดใจใหญ่ๆก็ล่อนลงมาจับกลุ่มกันที่ลานหน้าต้นเสา ซึ่งบุคคลทั้ง4 คนโดนมัดติดอยู่ พร้อมกับส่งเสียงร้องให้แซดไปหมด และบางตัวก็เดินตรงลี่เข้ามาที่เสา แล้วเดินวนเวียนไปรอบๆ ลำคอยืดไปมา ปากก็ส่งเสียงร้องอย่างน่ากลัว เล่นเอานายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ ต้องร้องตะโกนไล่อยู่ไปมาด้วยความตกใจ ไป ไป กูยังไม่ตายโว้ย ไม่เฉพาะแต่ผู้กองยุทธเท่านั้น แม้กระทั่งผู้กองทมิฬก็ตาม พอเห็นฝูงอีแหลงพากันเดินวนเวียนอยู่รอบๆต้นเสา ก็ร้องตะโกนไล่ออกมาด้วยท่าทางขยะแขยง ไป กูยังไม่ตาย เหม็น เหม็นชิบหายบายบอดเลย ไป ฝูงอีแหลงยืดคอขึ้นมองเหมือนกับจะแปลกใจ และเมื่อเห็นร่างตำรวจตะเวนทั้งสองคนที่โดนมัดอยู่กับหลักถัดไปไม่กระดุกกระดิก พวกมันก็เลยพากันเดินตรงลี่เข้าไปเอาปากฉกกัดขาอย่างดื้อๆ เล่นเอาผู้กองยุทธถึงกับอุทานขึ้นมาดังๆ ชิบหายแล้ว พวกมันกัดตำรวจกองตะเวน สำหรับผู้กองทมิฬเองก็มีท่าทางหวาดหวั่นพอๆกันกับนายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองกาญจน์ และยิ่งมองเห็นฝูงอีแหลงมาลุมมาตุ้มกัดปลายขาของตำรวจกองตะเวนทั้งสองคนซึ่งสลบสลายอยู่อย่างชนิดเอาเป็นเอาตายด้วยแล้ว หัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลก็ถึงกับเหงื่อแตกพลักๆออกมาเต็มใบหน้าไปหมด แต่ก็นับว่าเป็นการช่วยปลุกตำรวจกองตะเวนทั้งสองคนให้ฟื้นคืนสติขึ้นมาอย่างดี เพราะหลังจากฝูงอีแหลงลุมถึงอยู่ชั่วอึดใจใหญ่ๆ การเจ็บจากบาดแผลทำให้ตำรวจผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองคนลืมตาขึ้นมา และพอเห็นฝูงอีแหลงลุมกัดขาอยู่เท่านั้นก็แหกปากร้องออกมาด้วยความตกใจ เล่นเอาฝูงอีแหลงแตกฮือออกไปส่งเสียงร้องซัดอยู่ไม่ห่างจากหลักเท่าใดนัก สัญชาตญาณอีแหลงเหมือนกษัตริย์กินศพทั่วๆไป พอเห็นร่างของตำรวจกองตะเวนทั้งสองไม่ตายเหมือนอย่างที่มันคิดเอาไว้ พวกมันก็เดินผละออกไปจับกลุ่มหุบปีกจ้องมองมาที่บุคคลทั้งสี่ ซึ่งโดนมัดอยู่ที่หลักเหมือนกับจะเฝ้ารอเวลาอยู่ในที ผู้กองทมิฬ พอตำรวจกองตะเวนคนที่มัดอยู่กับหลักถัดไป เอี้ยวคอหันมามองเห็นหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลถนัดตาก็อุทานออกมาเหมือนกับไม่เชื่อสายตาตัวเอง พวกหรือมากี่คน ผู้กองทมินถามด้วยน้ำเสียงห้วนๆ12 คนครับผู้กอง ตำรวจกองตะเวนอีกคนซึ่งเพิ่งจะหันมาเห็นหน้าผู้กองทมินรีบบอกจำนวนด้วยน้ำเสียงหลอนลน ที่เหลือคงจะถูกไอ้ขุนโจรโม่งแดงฆ่าตายหมดแล้วใช่ไหม ผู้กองยุทธซึ่งนิ่งเงียบฟังการสนทนาระหว่างตำรวจกองตะเวนกับผู้กองทมินสอดขึ้นมาเหมือนก็จะเดาเหตุการณ์เหล่านั้นได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ครับพวกมันจู่โจมเราอย่างไม่รู้สึกตัว ผมเหลือกันเพียง2 คนเท่านั้น ตำรวจกองตะเวนซึ่งหน้าตาถลอกปอกเปิกเนื่องจากโดนมัดลากด้วยหมาขึ้นมาบนยอดเขาพูดด้วยสีหน้าหวาดหวั่น อากับกิริยาเท่าที่แสดงออกมีความหวาดหวั่นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างจับจิตจับใจ ใครเป็นคนควบคุมมา ผู้กองทมินเอ่ยถามขึ้น กระผมนายดาบทองแดงเป็นผู้ควบคุมมาครับ ตำรวจพลตะเวนคนที่เอ่ยทักผู้กองทมินเป็นคนแรกแต่ทว่าเครื่องแบบคูดกับพื้นดินขาดเป็นทางจนกระทั่งเครื่องหมายยศหลุดลุ่ยมองดูไม่ออกว่ามียศอะไร เอ่ยแนะนำตัวเองขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนอบน้อม ผู้กองทมินอดที่จะแปลกใจไม่ได้ที่ท่านข้าหลวงเมืองการส่งหน่วยล่าหัวโจรตามหลังทีมงานของเขามาเหมือนกับจะเดาเหตุการณ์ออกว่า ตัวเขาเองกับผู้กองยุทธไม่มีทางสู้ขุนโจรโม่งแดงได้เลยไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น และยิ่งกว่านั้นชุดล่าหัวโจรเอารางวัลชุดที่ส่งตามหลังเข้ามาก็ยังโดนสมุนไอ้ขุนโจรโม่งแดงฆ่าตายเกือบหมดสิ้น จะเหลืออยู่เพียงนายดาบทองแดงและลูกทีมอีกคนหนึ่งเท่านั้น ต่อจากนั้นทั้งสี่คนก็เย็บริมฝีปากนิ่ง ความร้อนจากดวงอาทิตย์ฉายแสงแผดกล้า และโดยเฉพาะความหิวโหยที่ผู้กองยุทธและผู้กองทมิฬลืมไปชั่วขณะเนื่องจากเหตุการณ์เฉพาะหน้ากระทับทวีเพิ่มขึ้นจนตาลายแทบจะหมดสติเอาดื้อๆจากเที่ยงผ่านเลยไป จนกระทั่งเย็น แสงอาทิตย์เริ่มจะเบาบางลง แต่ฝูงอีแหลงทั้งหมดก็ไม่ยอมบินผละไปอย่างง่ายๆมันยังคงยืนหุบปีกจ้องตาแป๋วมาที่หลักซึ่งบุคคลทั้งสี่โดนมัดอยู่ต่อไปอีกอย่างอดทน กระทั่งตะวันจวนจะตกดินฝูงแหลงดังกล่าวจึงบินผละหนีออกไปจนหมดสิ้น เป็นที่น่าสังเกตว่าตลอดเวลาที่ผู้กองยุทธและผู้กองทมิฬและตำรวจกองตะเวนทั้งสองคนโดนมัดอยู่นั้น กลุ่มโจรโม่งแดงมิได้ปรากฏกายออกมาจากถ้ำหินแม้แต่คนเดียว แต่พอตะวันตกดินสมุนโจรไม่น้อยกว่า10 คนขี่ม้าออกมาถ้ำหิน แล้วลงจากยอดเขาไปโดยไม่ได้หันมาสนใจกับบุคคลทั้งสี่อีกเลย บุคคลทั้งสี่โดนมัดอยู่กับหลักตลอดทั้งคืน และเป็นที่น่าสังเกตว่า ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาไม่มีเหตุการณ์อันน่าสะพรึงกลัวบังเกิดขึ้นแม้แต่น้อยนิด เสียงหมาหอนและเสียงคำรามของเจ้าหมูป่าผีสิงเจ้าของนามสมิงเขาก็พลอยหายไปด้วยอย่างน่าผิดสังเกต พอรัศมีแรกของดวงอาทิตย์ฉายแสงขึ้นจับสันเขาจนมองเห็นภูมิเทศรอบๆตัวถนัดเท่านั้น นายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองการ ซึ่งบังเอิญมองไปเห็นร่างของนายดาบทองแดงหัวหน้าชุดล่าหัวโจรเอารางวัลเข้าอย่างบังเอิญก็อุทานขึ้นมาด้วยความตกใจ ตาย นายดาบทองแดงตาย และก็ดูเหมือนไม่ทันจะขาดคำด้วยซ้ำไป ผู้กองทมิฬซึ่งจับตาดูลักษณะท่าทางของตำรวจพลตระเวนอีกคนอยู่ก่อนแล้ว ก็พูดสวนขึ้นมาอย่างชนิดแทบจะลืมหายใจ อีกคนก็ตาย ทำไมมันถึงใจเสาะแบบนี้วะ ไอ เฮ้ย พวกมันออกมาโน่นแล้ว ผู้กองทมิฬเองก็ดูเหมือนจะพูดไม่ทันจะขาดคำก็ต้องเบรกคำพูดโดยกระทันหัน เมื่อมองเห็นกลุ่มสมุนโจรโม่งแดงเดินออกมาจากถ้ำไม่น้อยกว่า20 คนขึ้นไป เล่นเอานายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองการทั้งเอี้ยวคอกลับไปมองด้วยความตื่นเต้นสุดขีด จนกระทั่งกลุ่มโจรดังกล่าวเคลื่อนที่เข้ามายืนอยู่เบื้องหน้าหลักประหารดังกล่าวนั้น พวกมึงสองคนเก่งมากที่ทนแสงอาทิตย์ตลอดทั้งวันโดยไม่ตาย ผิดกับไอ้ตำรวจกองตะเวนสองคนนั่น ไอ้ห่าใจเสาะเป็นบ้า แก้เชือกมันออก เร็ว สมุนขุนโจรโม่งแดงคนหนึ่ง ลักษณะท่าทางจะอาวุโสที่สุดในกลุ่มเอ่ยปากชมผู้กองยุทธและผู้กองทมิฬ และพร้อมกันนั้นก็สั่งให้ลูกน้องแก้มัดศพตำรวจกองตะเวนทั้งสองคนโดยเร็ว มึงสองคนเป็นเพื่อนอีแหลงปาร์ตี้อาหารเช้าก่อนนะ พวกกูมีธุระต้องลงไปเก็บทรัพย์สินพวกพม่า ถ้าตอนเที่ยงพวกมึงทั้งสองคนยังไม่ตาย พ่อขุนโจรจะปล่อยเป็นอิสระตามกฎ หลังจากศพของตำรวจกองตะเวนทั้งสองคนโดนสมุนโจรแก้ลงมานอนแผ่หลาอยู่บนลานหน้าหลักประหาร โจรอาวุโสคนหนึ่งในกลุ่มก็หันมาพูดกับผู้กองยุทธและผู้กองทมิฬด้วยใบหน้ายิ้มยิ้ม แล้วต่อจากนั้นก็เดินพละออกไป โดยมีสมุนโจรเดินติดตามไปเป็นหาง และคราวนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตว่าทุกคนไม่ได้ขี่ม้าลงไปเหมือนอย่างทุกๆครั้ง อีแหลง อีแหลงมาอีกแล้ว และก็ดูเหมือนว่าไอสัตว์กินคนฝูงนั้นจะมีตาทิพย์ก็ไม่ปาน พอแก้มัดศพเอาวางบนผืนไม่ถึงชั่วอึดใจ อีแหลงฝูงใหญ่ก็บินวนเวียนอยู่เหนือยอดเขา เล่นเอานายทหารคนสนิทของท่านข้าหลวงเมืองการซึ่งเงยหน้าขึ้นไปเห็นเข้าพอดีต้องอุทานออกมาด้วยความขยะแขยง จบตอนที่ 17 แล้วนะครับ โปรดติดตามรับฟังตอนต่อๆไปนะ ขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ